เอาไปได้ ก็จะแทนขัดเคืองใจจนไม่พอที่จะอยาก หากเป็นทวารเอากระเป๋าฝากคำแล้วฟังเล่า ว่าเราเนี่ยมาให้ท่านเป่าเปล่าคุยกัน แล้วเกิดเราจะทดแทนท่านในถึงใจเมื่อภายหลังอุลาธนาปริเย สนัทายกโต เอาโลโภนะแกก็โลภลาไม่หยุดหย่อนก็เที่ยววิพาจารกระเจิดจรไปจนจดครบพามเกณฑ์น้อยใหญ่ ได้ว่ามักจะใครได้ ที่จงนำนา ไปโลภะเจตนา นั้น แหละ
รู้คือเท้าไม่มีใคร รูปเรร่อนจรจัดมาถึงวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนี้นาเข้ามาใน ศาลา เห็นโยมมากมาย เออเห็นโยมนั่ง ฟังธรรมแล้วจำมาจะขอทานบอกโยมทุกท่านทั้งหญิงทั้งชาย เออมีเศษต่างเชิญมาติดเทียนโยมมีเศษนาต่างเชิญมาติดเทียนสหาเรียนสิบเรียนหรือก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นแบงร้อยก็ดีชูชกก็มีทอนเอาแบงห้าร้อยก็ดีโยมจ้า ชูชกไม่มีทอนแต่แบงเกชาก่อนมันใช้ไม่ได้ คุณโยมผู้หญิงจ้าคุณโยมผู้ชายจ้าโปรดเถิดเมตตายายชูชกอดตาย เออมีเงินบางไหมให้ชูชกชายบาง โยมมีเงินก็ตั้งไม่ให้ชูชกใช้บ้างชูชกพอไป บางบางแต่คนละใบสองใบ
ปก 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 ปก
เออถ้าใครให้ทานกับชูชกแล้วจะไม่ตกยากใครให้ทานกับชูชกแล้วจะไม่ ตกยากจะร่ำรวยมากมากเป็นเศรษฐีเมืองไทย
ปก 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 ปก
เออเร็วลา รี บุตรในผิว ผ่องผุดนาระดุดแสงจันทร์พลัง กำลังให้โยมตั้งมั่นก็ให้มีฤทธิ์เลือลั่นไปเหมือนพระโมคคัลลา ให้มีลาภก็เหมือนพระศรีวลี สวยงามปานทิ้งนาวิสา ขา เธอได้นามเด่นนามเบญจกัน ละยา ประดุจนางฟ้า ลงมา สู่ดิน ให้มีคนรักอยู่ล้อมรอบกายเอาอกเอาใจ นะไม่สนสิ่งนี้คนนอกโน้เป็นนิจ จะดี ตลอดชีวิต นะ เลยยอมจะ รับราชการให้เลื่อนขั้นยศชื่อเสียงปรากฏ นะ ไปทั่วลา ตาเป็นนักเรียนและนักศึกษา สมจิตนานา เกรดสี่ทั่วกันสำหรับโยมญา ติที่ฟังเทศนา ขอให้มี ปัญญา ในพระธรรมขันธบันดามี แปดหมื่นสี่พันไตร ปิฎกนั้นนั้นแน่ดู วงปัญญา ปฏิบัติธรรมขอ จงสำริดสา มา ทิชี กิเลสตัณหา สามร้อยพระบาทองค์พระศาสดาละห หมด เวลา เอ วังก็ นามิ
ดังได้
แล
สาธุสาธุ